วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกดวงชะตารายเดือนตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างละเอียดชัดเจนและก็แม่นยำท่านใดที่อยากที่จะรู้ดวงชะตาแล้ววันนี้เรามาคอนเฟิร์มกันสำหรับชาวราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะครับซึ่งท่านเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีธาตุดินครับดวงชะตาของท่านนั้นจะดีร้ายประการใดท่านสามารถหาคำตอบได้ในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นครับกดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะหาวัตถุมงคลเสริมดวงทำให้ท่านพบเจอแต่ความเฮงและก็ความปังผมแนะนำกำไลกฤษคอนเฟิร์มไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนเลยครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บทซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านใดที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งวงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรซึ่งเป็นราศีธาตุดินนะครับดูชะตาของท่านในช่วงนี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมานั้นคุณทุกข์ใจคุณเหนื่อยใจทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่าในระยะนี้นะฮะคุณจะรับความสุขจากคนรอบด้านที่ผ่านมาเหมือนกับคุณดีกับเขามาตลอดนะครับแต่ไม่มีใครเคยมองเห็นคุณความดีของคุณเลยแต่ตอนนี้ครับคนอื่นจะมองเห็นคุณความดีของคุณแล้วนะครับแต่คุณต้องสัญญากับตัวเองว่าคุณจะไม่เอาแต่ใจตัวเองคุณจะไม่พูดคำหยาบคุณจะไม่ยกตนข่มท่านคุณจะไม่ถือทิฐิถ้าคุณสัญญาข้อนี้แล้วคุณจะไม่ใจร้อนคุณจะไม่จุกจิกในสิ่งที่คุณเคยทำเคยเป็นคุณจะมีแต่ความสุขแน่นอนนะครับแต่คุณต้องระมัดระวังเรื่องการเงินให้มากหน่อยนะครับเพราะจะมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากเข้ามาหาคุณนะครับในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าหากคุณไม่ควบคุมการใช้จ่ายคุณเองต้องระวังเลยว่าจะเป็นหนี้เพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายสารพัดไหมคุณต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะของคุณของคู่ครองของบุตรหลานและก็คนใกล้ตัวนะครับในเรื่องของโชคลาภนะครับคุณต้องถามเลขกับเด็กผู้หญิงผอมและถ้าช่วงนี้คุณฝันถึงพระก็สามารถนำไปตีเลขได้และที่สำคัญหิ้งพระของคุณซึ่งเป็นพระพุทธรูปสีดำสีทองมีตัวเลขอยู่คุณนำตัวเลขนั้นไปเสี่ยงโชคได้เลยหรือเลขสำหรับคุณก็คือ เก้า สี่ สอง สี่ หนึ่ง เก้า สอง สอง สาม หก ครับสำหรับเรื่องอาชีพการงานนะครับถ้าช่วงนี้คุณเบื่องานคุณท้อแท้กับงานแต่คุณมีความลังเลว่าเอ๊ะย้ายดีหรือเปล่านะทำนั้นทำนี้ดีหรือเปล่านะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอาชีพโดยฉับพลันแต่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับถ้าคุณเข้าหาคนรูปร่างผอมสันทัดผิวขาวที่เป็นเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานหากคุณคิดจะลงทุนสามารถทำได้ทันทีประสบความสำเร็จอย่าง มากๆเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของญาติของคุณต้องบอกว่าถ้าญาติผู้ชายรูปร่างผอมสูงผิวขาวจะมาหาเพื่อมาขอหยิบยืมเงินของคุณทำให้คุณเหนื่อยใจญาติผู้หญิงถ้าเป็นรูปร่างค่อนข้างอวบๆหน่อยหรือไปทางอ้วนรูปร่างไม่สูงจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่จะทำให้คุณหูชากับเสียงบ่นของเขารวมถึงเขาอาจจะมาตำหนิติเตียนคุณนะครับแต่ถ้าคุณขอความช่วยเหลือเขาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักครับในช่วงนี้คุณจะได้เจอคนดีถ้าคุณโสดอยู่นะครับจะเป็นลักษณะสไตล์โรแมนติกหมายความอุ่นทางจิตใจแก่คุณแต่ว่าเขาเป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตคู่ฉันสามีภรรยามาแล้วหรือเป็นม่ายมาแล้วนั่นเองหรือว่าอาจจะมีทะเบียนคาอยู่นะครับแนะนำนะครับว่าถ้าเขายังเลิกไม่ขาดควรจะให้เขาไปเลิกให้ขาดก่อนที่จะมีความสัมพันธ์อันเกินเลยนะครับสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วนะครับจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคู่ครองเป็นพิเศษก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะเพราะเขาอยากจะทำอะไรดีๆให้คุณบ้างเนื่องจากที่ผ่านมาเขาไปทำดีกับคนข้างนอกคนนอกบ้านจนละเลยเรื่องคนในครอบครัวมามากแล้วก็แค่อยากจะตอบแทนคุณนะครับสำหรับเรื่องเพื่อนนะครับช่วงนี้เพื่อนรูปร่างผอมสูงผิวดำถ้าเขามาชวนคุณค้ำประกันหรือลงทุนลงเงินลงหุ้นส่วนด้วยกันตรงนี้ไม่ควรเลยนะครับเพราะจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ปัญหาเรื่องคดีความเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนครับสำหรับเรื่องสุขภาพครับระวังโรคผิวหนังเกี่ยวกับอาการเหนื่อยง่ายโรคปอดอาการปวดหลังนะครับสรุปในรอบเดือนนี้นะฮะคุณจะสบายใจมากขึ้นนะฮะแต่คุณต้องไม่ประมาททางด้านการเงินและก็ในด้านอาชีพนะครับคุณจะรับข่าวดีโดยไม่คาดฝันโชคลาภจะมีบ้างเป็นระยะระยะครับหากต้องเดินทางไกลคุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางและสวดมนต์ด้วยคาถานโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควาด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีของผมครับ